มานี่ละมาซื้อซุปบักเขือ มาซื้อซุปบักเขือแล้วก็ซื้อข้าวพี่น้อง ไปสลัด สร้างซุปบักเขือพี่น้อง อาหารอีสานเด้อทางนี้เด้อ มีอันนี้แกงอีหยังนี่แม่
แกงปลาใส่วุ้นเส้น
เส้น อ๋ออันนี้แกงปลาใส่วุ้นเส้นนะเพื่อนๆนะ
แกงปลาแกงปลาช่อน
อ่าฮะแกงปลาคอแกงปลาช่อนใส่วุ้นเส้นแล้วก็จะมีพวกซุปอาหารอีสานนะพี่น้อง
แกงปลาคอ ซุปซุปอาหารลาวๆค่ะอีสานอีสาน
ลาวๆพี่น้องอืม มีซุปบักเขือซุปบักแตงซุปบักทั่วเตซุปเห็ดบ่
จ้า คือบัก
ซุปหน่อไม้นะ
คือบักไม้คือบักมี่
ซุปบักมีมีคุณแนวพี่น้อง มีคุณแนวทั้งพี่ก็สิเป็นปิ้งหมูพี่น้องย่างหมูย่างตับย่างไก่
สนใจมากเลยค่ะเด้อ
เออสนใจมาเด้อพระสั้น เอาหาเลขมาให้แน่ตีเอามือนั่นคอยหมู่บ้านคอยบอกอันนี้มันออกมันออกทกสแม่เก้าสามแม่หกเก้าสามสามโตเลยบัดนี้
เว้ย
คอยบอสซื้อ
อืม
เอออันนี้เทช่อง YouTube ถ่ายทำถ่ายทำทำ YouTube คอยประกาศถ่ายรูปหนาเจ้าดอกขย่าน พอดีถ่ายเฉพาะอัน อันนี้เนาะถ้าขออนุญาตแล้วก็สิได้อยู่ได้นะ
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
เออน่าเห็นบ่โปรโมทร้านไปนำ
เอาเลยค่ะเอาเลย
เออน่าเห็นบ่ สวัสดีค่ะแม่ค้าก็ใจดีเด้พี่น้องแม่ค้าก็ใจดีใจดี
ถ้าไม่ไกลจะส่งถึงที่เลยค่ะ
พี่น้อง เห็นบ่แล้วกำลังจำยั่วยั่วอยู่ซุปบักเกีย
ถ้าไม่ไกลส่งถึงที่นะคะ
เออนั่น ถ้าพูดกับขายบักแตงโมได้พี่น้องนะพูดบักแตงโมเด้อแตงโมจินตลาบ่ แต่ ตัวจักบาทแม่เพย เออ ฝั่งนี้ก็มีแตงโมนะคะแม่ค้าแตงโมหน้าหวานหวาน ค่ะ
กันได้
เออเห็นบ่
รับประกันได้ค่ะ
มานั่งพี่อีกพี่น้อง
มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินซุป
มีซุปทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ค่ายอันใด จักบาทแม่
ยี่สิบค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
อันนี้ยี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาทนะคะซุป
อิ่มทั้งครอบครัวค่ะ
อิ่มทั้งครอบครัวค่ะยี่สิบบาทบ่แพงเด้อพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องแซ่
สนใจแจกเบอร์โทรเลยค่ะโทรสั่งซื้อ
บแซ่บ อาจสนใจแจกเบอร์โทรมาสั่น มาได้พี่น้องเด้อนี่
ศูนย์เก้าเก้านะคะ
มีคุณแนวพี่น้องมองนี่ยุมีคุณแนว มีทั้งปิ้งหมูปิ้งไก่
มีมือทุกอย่าง
ปิ้งป่ามีเหมิด อันนี้จะเป็นปลา อันนี้ปลาทูปลาซาบะเนี่ย
ปิ้งเนื้อปิ้งปลาปลาทู
ปลาท
ปลาซาบะ
ู ปลาซาบะนะคะ มีน้ำพริกปลาร้าด้วยเพื่อนๆนี่เห็นบอน้ำพริกปลาร้าแต่แซ่บแต่แซ่บ
ปลานักเลงก็มีนะปลานักเลงตัวละสิบบาทเองค่ะนั่นน่ะ
ปลาคิโกะเตะ
ปลาคิโก
ว่าเป็นแต่แซ่บเถอะ
ตัวละสิบบาทเองค่ะ
อันนี้จะเป็นอีหยังนี่เป็นดักแด้บออัน้นี้ดักแด้ทอดก็มีนะเพื่อนๆนะ
ดักแด ของ ยาบำรุงของท่านชาย
พออีหยังแม่ ฮะ
ยาบำรุงของท่านชาย
อ๋อยาบำรุงของท่านชายมีทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
เอาข้าวเหนียวเนี่ยค่ะโลนึง
คุณครูแหก ข้าวเหนียวโลนึง
โลอะไรแม่
โลละห้าสิบค่ะ
เออข้าวเหนียวกับมีขายด้วยพี่น้องมองนี่ ตัวนี้มีข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ
ว่ามาไล่
เอาอะไรสด
เอาฉันมาให้เธอเขากล้อง ไม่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 ให้เห็น ซื้อเลยค่ะซื้อเลยค่ะ นี่เด้อก็จะเห็นตามือบ่เห็นหน้า
ยี่สิบค่ะดักแด้ยี่สิบค่ะ
อืม ดักแด้ก็มีดักแด้ยี่สิบ อันนี้กันมาแตงโมอีกกันนะมาเบิ่งแตงโมกันนะ เอาจะมาแต่สายป่า
ขายผลไม้ตามฤดูกาล
อืม โอเคนี่ได้แนวได้ นี่แนวได้พี่น้อง
อืม
อืม
ส่วนไปนั้น
สิซื้อแตงโมแล้วอยู่
เรียนไปอัน
ฟัง
ถ้าไปทำบุญ
เออ บักนาวกับมีขายด้วยพี่น้องบักนาวจากสวนจากสด ถุงจะบาทแม่ สิบบาทใช่ไหม อันนี้ซื้อมะนาวด้วยถุงหนึ่ง
เออสุดยอดยังวะ
สิลอกแบบเด้อ
ไปยังวะ
นี่ยัง
สิลอกแบบ
รอบแบบนี้ยัง
ไล่รถนี่ล่ะไปใส่กันดีๆกัน
อ้าว อันนี้เขาทำช่อง YouTube
นั่นแหละสิเฮ็ดช่อง YouTube เวลาลูกสาวมันว่าสิเฮ็ดอยู่
อ๋อ
บ่แม่นแม่มันดอกเฮ็ด
ตอนนี้ทำอยู่ฝากติดตามในเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดตาม
อัมพรชาแนล เป็นภาษาไทยภาษาอีสาน ใช่ คนกำลังตำยั่วยั่วจะแหกสร้างเอียง
ไอ้ข้างเขาจ้ะ
อ๋อเหรอข้าวกิโลหนึ่งบ่ะ อืม ปฏิท้ายไปเรื่อยๆเนาะ ข้าวหนึ่งกิโลเนาะ โอเคพี่น้อง
ข้าวเหนียวสิบบาทนี่ล่ะ ซุปรวมสามสิบเองค่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันเนาะไว้พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่เด้อไว้พอกันคลิปใหม่จังได้ฝากช่องอัมพรชาแนลในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะโอเคบ๊ายบาย